แค่รู้3สิ่งนี้คุณก็สำเร็จได้เหมือนเจ้าของแบรนด์ 1. คุณต้องรักเชื่อมั่นศรัทธาในผลิตภัณฑ์ และรู้ลึกรู้จริงในสารสกัดของผลิตภัณฑ์ ว่าเขาช่วยใครได้บ้าง แก้ไข อะไรให้กับใครได้บ้าง 2. คุณต้องรักลูกทีมเหมือนคนในครอบครัว สร้างความรักความอบอุ่นให้เป็นวัฒนธรรมแล้วโคลนนิ่งส่งต่อ คนเก่าไม่ไปไหน คนใหม่จะเพิ่มมาเรื่อยๆ 3. คุณ อยากได้ลูกทีมแบบไหน คุณต้องสอนเขาให้เป็น คุณต้องเป็นคนคนนั้นก่อน ทำให้ดูอยู่ให้เห็นสอนให้เป็น สร้าง ความศรัทธาให้กับคนในทีม ความสามารถบวกความดี จะสร้างความศรัทธา ลูกทีมจะรักและไม่ไปไหน พลังทีมจะทำให้ทำงานง่ายสำเร็จไว ครูยุพาแม่มดออนไลน์